น่าจะเข้มข้นครับยกนี้ชิงกันออกแม่นๆครับครับเดินเบียดในครับยอดปฐพี สารอดแกะสั่งลุยแล้วเอาครับ พลิกมาเสียบ ต้องออกแรงแหมลงใต้ปีกเลยครับทางด้านของเทพไทย ซ้ายไปก่อนครับหนึ่งแข้งขวาดิสเบรกไว้ครับคุณพิเชษ
ต้องออกจัดๆหน่อยครับแข้งซ้าย ถ้าจะกลับมานะครับเพราะดูแล้วยอดปัตตภีแข็งแรงจริงๆนะครับนะครับจังหวะล็อกจังหวะขึ้นบน โหนครับเอาละครับตอนนี้ โจทย์ยากครับเทพไทย โดนโหนขึ้นคอแบบนี้นี่แก้ยังไงดีครับทีมงานมานพมวยไทยยิมซ้ายต้องจัดหน่อยครับ ไปซ้ายศอกซ้ายแทงซ้ายนี่ต้องมาเลยครับ เหมือนที่ซ้อมนะครับ
โอ้โห
ขวางหน้าไว้ขวางได้ไหมเอาแล้วครับมา ขวางได้แต่ยังไม่ทันตีครับกรรมการแยกก่อน
พอจะสอดในได้กรรมการแยกนะครับว่ากันใหม่ครับ วงนอกหนึ่งแข้งครับซ้ายโอ้โหเติมครึ่งแข้งครึ่งคอครึ่งศอกครับ มาครึ่งครึ่งโอ้โหตั้งศอกทีนึงเอาครับ พยายามจะชิงออกก่อนครับเทพไทย แต่ว่าเดินถึงตัวครับยอดปฐพี มัดแล้ว เฉียงเฉียงล็อกสะพายแรกด้วยคุณพิเชษหิ้วไหมหิ้วได้ไหม
เตะไม่มีน้ำหนักเลยครับเทพไทยแข้งซ้ายนี่ไม่ออกครับ
โอ้โห
ดูครับโอ้โห
ไปกันต่อครับแฟนๆครับยก4ครับดูสถานการณ์ครับ จะแก้อย่างไรครับเทพไทยโอ้โหแข็งแรงเหลือเกินครับ บิดเลื้อยล็อกนี่ รัดเป็นงูเหลือมเลยครับคุณพิเชษพยายามจะเสี่ยงศอกเอาครับอย่างที่เรียนไว้ครับ ยังเป็นไปได้ทุกประตูครับหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนครับ ทีมงานของ มานพมวยไทยยิมสั่งลุยแล้วนะครับ มีหักศอกมีสลับหมัด เดินอีก
ต้องดูนะครับว่าแม่แข้งซ้ายจะทำงานขนาดไหนนะครับแกเตะเอา เข้าบ้างถูกบ้างก็ยังดีครับ ขอให้สาดเข้าไว้ซ้ายต่อยซ้ายจิ้มซ้ายเอา เพิ่มแรงอีกนิดนึงเทพไทย แม่แก ไม่มีแรงกับเทพไทยโอ้โห ป้อแป้ป้อแป้ไปหมดครับ
ตอนนี้ทีมงานของ เก่งพลังวิมุตตินะครับกำลังจะ พยายามที่จะให้เทิดไทยนะครับฮึดหน่อยนะครับ มาเขาเรียกว่าอัดฉีดล่อแล้วนะครับ เอาทำโอ้โหแบบจังหวะ เกี่ยวล้มเกี่ยวล้มนะครับเทพไทย ตอนนี้เทพไทยครับซ้ายดีนะครับมาตั้งแทงเข่าแต่ความแข็งแกร่งครับแข็งแรงครับ ได้จังหวะเหลี่ยมโอ้ของไปครับ ยอดปัตตภีนี่ของล็อกรัด
ไปตามแรงโน้มถ่วงเลยครับ
ท่านี้ทำได้นี่ต้องแข็งแรงมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับ พยายามจะกดนะครับ ตัวเล็กกว่าแต่กระชากทีไปเลยไปไหนไปด้วย ตอนนี้เทพไทยนะครับ พยายามที่จะลุยนะครับต่อยหมัด 1-2 มาสเต็ปแตะมือแล้วครับ ยอดปฐพี
เทพไทยไม่ยอมแตะด้วยนะครับ ยังไม่หย่าศึกครับยังไม่ลงสัญญา MOU ครับ สู้ไปสู้ไปครับ
เทพไทยก็ไม่อยากทำแล้วนะครับดูน่าจะปล่อยให้ครบยกนะครับไม่อยากทำครับไม่อยากเร่ง ถ้าเร่งชุดเดียวนี่จบแล้วอ้าว
โอ้ ไม่เป็นไรครับ กรรมการยุติเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นการ save นักมวยด้วยนะครับแล้วก็ save เวลาด้วยครับคุณเชื้อชาย save ทั้งนักมวย save ทั้งเวลานะครับขอบคุณครับ อ่ะ ก็เป็นฝ่ายชนะ น็อกไปนะครับ
ให้กำลังใจทางด้านของเทพไทยด้วยนะครับพยายามเต็มที่เลยครับชัยชนะเป็นของยอดปัตตภีสิงห์จัตุรัสครับ